โดนหมดดิ เหตุการณ์บ้านนี่เป็นยังกูยืน
โดนได้โอ้2-3 เดือนหนึ่ง
เอาสองเทื่อก็ได้เอาสองเทื่อ
ครับครับ ไอ้ยังบ่เปิดติ ข้างในนะ
เดี๋ยวเปิดเลยก่อน
ตอนนี้ปรับแสงให้เขาอยู่
โอเคนะ5 4 3
ไอ้ โดนหมดดิก็ต้องถอนหายใจเลยเขาเว้ย
โดนยังอีก
จักน้อยน้อยเดียว
มัน หงุดหงิดแม่มันบ่มีอารมณ์
เอาตะกี้คือเอาดูอยู่สิ
ตะกี้
น้อยเดียว
โอ้ย โอ้ยอย่าวนอย่าวนสินอนสินอน
โอ้ย
โอเคหยุดที่ไว้นะหยุดที่ไว้นะ จำที่ไว้
อีหล่า เป็นหยังคือบ่เล่นฉากนี้เอง
ฮะ
คือบ่เล่นฉากนี้เอง
บ่ฉากนี้ข่อยเล่นข่อยถีบอีหลีข่อยขายอีหลี พวกข่อยเป็นสายโหด
บ่ยาสิแตก
ฮะ
บ่เป็นยาสิแตกวันดอกว่าบ่มีน้ำยา
ว่าแต่น้ำยาใส่ กะทิ100 ปีก็ยังคือเก่าอยู่
เจ้าสิบ่ทำหน้าที่ผัวเนี่ยบ่
ไม่
คำสุดท้าย
ตายมันได้ถอน จับอยู่ตัวสภาพมันเป็นจังไดนั่นน่ะ
ใส่มาเบิ่งดู
อุ้ยจะมันปลายแห้งเนาะ
เฮ้ยอ่อนแอแลอยู่ไปดอกผิดพลาดว่ะ
เอาเฉพาะคำสุดท้าย
อืม
เฮ้ยบ่เป็นเก้าเนาะออนแอแล่ผิดธาตุว่าเอาแค่นี้พอ
พี่น้องครับนี่คือเบื้องหลังนะครับ
เป็นแต่สแต็กเนาะ
เบื้องหลัง
จับบ่นี่
เพลงโฆษณา เบื้องหลังเพลงโฆษณา เพลง
แล้วแต่ที่คุยกันแล้ว
เปลี่ยนผู้ชายจับซะ
กาแฟ มีชัยของชงมีชัยครับ กระจับล่ะกระจับโลด มันบ่เป็นหยังดอก อายันมาไทยแทนมึงกันนะ ให้คอยเขาไว้แทนมึงกันนะ พี่น้องสนุกสนุกครับ
แมน
วันนี้น้องหน่อยปากกาวันนะครับ มาซอยไทย MV เพลงให้
เอามือเขาได้ผ่าก็ได้ โอเคนะ
พออ่อนช่วย
5 4 3ไป
อุ้ย
อ่อนแอแหล่อยู่ว่าเป็นตาสแต็ก
เป็นหยังว่ามัน คนมันเมื่อยมันเมื่อย
ยามใดว่าได้จักเทื่อโดนมาแห้งแล้ว ไปไปไปสิไปใส่กับไป
น้องก็ถีบแรงเกินไปนะครับ เหมือนกับ <laughs> ผิดกันมาตะดวนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตายวะล่ะ
เฮ้ย ตายว่าล่ะ ไม่ได้ก็แล้วแต่เอา
เฮ้ยตายได้ไหมอัน
เพื่อที่จะมาตัดซับใส่อาจารย์เมื่อกี้เห็นอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก้มมาเบิ่ง
ใส่ยากใส่ซ่าแท้
เอ้ามันก็บ่มีหัวหยุ่มเนาะ
กวนดูพวก อีนาง
อ่ะ
โอเค
3 2ไป
ตายบ่ล่ะ บ่เป็นตาซี่แตกไรก็ได้
โอ้ย โอ้ย
ตายโลด
โหดเนาะ
โอเคครับ
ข่อยบ่ถีบเลย
ไปอยู่แล้ว
นี่ล่ะ
กองวง
ฮะ
มึงเรียกตัวผวงว่าถือถีบว่างัน
ว่าดิตัวนี้ยังข่อยถีบแห้งกว่านี้อีก
การแสดงคือการแสดง
แม่นข่อยเล่นสมจริงสมจังเด้
คนเนี่ยคอยไปหาหมอพุ่นเนาะ
เออ
เจ็บจริงเล่นจริง
เออ เออ
ไม่ใช่ตัวแสดงแค่
หนักหนัก
เออ
เออ
บ่มีสตัน
เวลาเล่นในฉากเล่น
พี่น้องครับหันน้องหน่อยปากกาวันกาทีบเรียนซื่อๆนะครับ
โอ
แต่ว่าอาจจะได้
้ย
<laughs> เป็นอะไรที่นี่
เอ้าบทใครเนี่ย
โอ้ย ศอกแตก
วด
เอ้า ไป
เป็นว่าจบฉากแรกครับพี่น้องครับจาก MV เพลง
เออ
กาแฟมีชัยของช่วงมีชัยครับ เดี๋ยวน้องหน่อยเปลี่ยนชุดนะครับ
วันนี้ไอ้ยัน ไอ้ยันไปนั่ง
เข้าชุดต่อไปอีกเข้าฉากต่อไปอีก
เลียอกเลียใจเจ้าของอยู่หน้าบ้าน
สวัสดีค่ะ
บัวแก้วสีบนครับ
เบื้องหลังค่ะ
เบื้องหลัง อีหลายจะมาทายแต่เบื้องหลังย่ำเขาเห็นสีหลาย
จังไดค่ะ
เดี๋ยวนี้คือมันบ่ฉลาดมือกล่อง <laughs> เพราะหยังวาตีเพราะว่าน่าสิทายคนละมือ
ค่ะ
ดึงผ้ามาหากันก็ได้
มันจะดู
ไอ้น่าจะ
ได้ยินเสียงบาดเดียวไปซ้ำ
แม่นบ่
อ่ะ
ทายคนละมือได้เนาะหล่ะเนาะ
เดี๋ยว 5 4 3 ไอ้ยันค่อยมองไป
ดึงผ้ามาหากัน
ใช่เป็นจังไดคือบ่มื้อนี้ คือบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะอีหลีบ่
คืออยู่
เอ้าคือจังซั่น
หืม
ใส่
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ
เป็นตาคือบ่ล่ะ
โอ้ย ไอ้ นอก เวลา
ผู้สาวครับ
ลา
โอเคตัด
ลา
สาว
มักไอบอ
ฮะ
มักไอบอ
ยังเกาะ
บักกะดอก็อายจะมี
บ่ได้ยินเลย
ไอ้รับอยู่จ้าที่รัก
อื
ไอ้รู้ว่าตัวบ่มีผัวอยู่แล้ว
ม
ไอ้น่ะขอสมัครเป็นผัวอยู่ที่บักนี่ ขอสมัครเป็นผัวได้บ่น้อง
อยู่ได้จังไดว่าบ่มีผัว
เพราะว่าตัวถึงเธอจะมีผัว
บางสิ
แม่นบ่น้องคือพี่เจ้าอะไรว่าไอ้เป็นคนรูปหล่ออยู่กับ
มึงเฮ้ย
อยู่นะ
มึงมาวันนี้ พวกมึงวันมึงมี
ไป
เฮ้ยไป
นั่งเนี้ยไปเลย
มาที่นี่มันก็โพดแท้ วนเวียนแท้
บ่ได้กดยังไว้
โอ้
อมเหตุใดบ่นอ บัดยามปวดขี้แข็งดีแต่นอบักปอบ บ่มีความรับผิดชอบ ได้แต่หมอบบ่กล้าชูคอ กาแฟมีชัย ของโชคมีชัย ว่าคักแม่นบ่ เมียจ๋าเอามาให้พ่อ จนบอกพ่อพ่อหนูไม่ได้นอน คอแข็งซุมื้อ เฮ็ดดื้อๆ สมชายชาตรี จนเมียหลังมือแลลี ย่านผัวตีแม่นบ่งามงอน กาแฟมีชัย จั่งแม่นคักหลาย เป็นตาสะออน ผู้ใด